หมดต่างกันเลย
คนค่า
อืม
I wish for one thing. Results.
4 7 7
Each choice changes everything.
Big things are coming for us.
7
Introducing your champion.
มันมีคนไข้ให้กูช่วยตรวจไหมนะ มาโดดแน่ มาโดด โดดทำไม
ไปไหนกันดีอ่ะ
Maybe something good this way.
มา
Get ready, moving up.
Forget that.
สุดขอบจอครับ
ไม่มีใครมา
ตกสละเนาะ
บางอย่าง มีที่ชุบก่อน
ไม่มีให้คราฟกระเป๋าเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคน
ไอ้เฟิร์สมีคน เหี้ยมีคน
Round one.
บ้านนี้ก็มี
Beginning.
บักตุบักตุ
ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
ไม่มันเอามีตัวเดียวเหรอมึงล้มไปสองตัว
First blood.
หมดเลยเหรอ
ตัวเดียวลงตัว เดียวลงตัวเดียว
Good work.
หมดว่ะ
มันมีอีกมันมีอีก
อย่างนี้โอ้ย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  ตัวนึง
ล้มล้ม
You're being aimed at.
พี่โดช่วยด้วยพี่โด
Frag out.
อุ้ยมันอยู่หน้าผมอยู่ฝั่งนี้พี่ ผมไปดึง
Reloading.
ตรงไหนครับ
วิ่งไปทางนู้น
อือเข้ามาเจอลูกซองเต็ม
ตอนแรกไม่เห็นใครวะ
เออทำไมกูไม่เห็นมีใครลงวะ
ๆนั่นน่ะสิ เหมือนมันแบบ
ตามหลังมาหรือเปล่า
กะมาเอาแต้มมั้ง แต่ว่าพวกนี้หวานแล้วได้แต้มชัวร์
ที่มึงฆ่าไปสองเลยเหรอ
ๆที่
ฆ่าเป็นฆ่าแบบฆ่าตาย
โวแม่งใช้ไม่เป็นเลย
Need to recharge my shields.
อยู่ใครเปิดประตูฝั่ง
ตายล้วน
Soon to follow.
Got some extra supplies.
ไม่เล่นแล้วใน301ดีกว่า
ใคร นี่เราก็ได้เล่นเดี๋ยวเราไปตรงสะพานได้ส่องยิงในเมือง มันจะอดใจไม่ไหวนี่ได้เอาสไนมาดีกว่า
Extended sniper mag here. Level 3.
เดี๋ยวกูพาเดินอย่างเดียวไม่ต้องใช้สไน ทำไมของน้อยจัง จริงๆในบ้านกลมๆเนี่ยเก็บไม่หมด มันไม่ได้เข้าบ้าน
Crafting,
เปิดแต่กล่อง ข้างหน้า
keeping focus.
ครับ จะคาบแบบ
ครับนำ
1 minute until the ring closes.
เออ วง
ไกลไม่ไกล
เวลาเข้าบ้านกลมก่อน
Extra supplies over here.
อืม
Evo shield here. Level 2.
ก็กองฟางเรือ
ว่าทำไมมึงมีปืนเดียว
Rings around the corner.
เนี่ย
10 left.
ไม่มีปืนอะไรให้เก็บหรอก นี่กระดาษเลย เก็บกันหนึ่งเป็นเก็บสไนแต่ยังไม่มีสไนให้เก็บ
Closing.
Rings moving. Crafting. Hold up now.
New kill leader appointed.
เต็มแล้วครับ เสียใจด้วย
โอ้กว่ากูจะวิ่งไปถึง อะไรดีนะ ผมมีสไนให้เก็บอีก
ทำไมตรงนี้มัน ใกล้ๆกับที่เราตายเมื่อกี้
Hear that? There's a care package coming by.
อย่าเอา อดีตมาตัดสินปัจจุบันดิ
เฮ้ย มาคมๆ
เพราะปัจจุบันไม่ได้ดีกว่าอดีตอยู่แล้ว
เฮ้ย
The squad's left.
เกือบดีแล้วนะ
Let's explore this way.
แต่จีว่า
เป็นอดีต
ยังไม่จบอีกเหรอ
ที่ยังไม่มาเลย เอาสักท่อนหนึ่งอันอดีตเหมือนไม้ขีดที่จุดไฟ
เอ้
เฮ้ย
ย
ล่ะหมดโควต้า
อ้าว
Sniper stuck here.
มันห้วนหนีเลยเหรอ
โควต้า
Level 3.
เออมีโควต้า
มีใครเอาแบตไหมครับ
มีสมัยเลย
Got some extra supplies.
อันนี้คืออันเล็กอันใหญ่
Optics here. Sniper.
แบตคืออันใหญ่อันนี้
ใหญ่มีสองอัน
Shield battery here.
ที่มี5อัน
มีสไนไปใส่เพิ่มหมด แข่งพวก ปืน
บ่มีอันสโคป3เลยเนาะ
เสียงคนเปล่าวะ
หรือ คลิกขวาเราไม่ได้ด้วย ผมเกาะม่วงลงมาให้ทุกคน
Listen up, I'm calling a lifeline package.
ขอปืนสไนหนึ่งกระบอกครับมีบ่ตอนนี้
บ่มีเลยตัวสนาย
ในช่องใช่ไหม
โอ้มึงดักรออย่างนั้นเลยเหรอ โอ้โห
หรือว่าเป็น ของสุ่มเสี่ยงดวง
มึงนี่มัน
ไปดูผิดฝั่ง ดูโงเฮงแล้วยืนทิศตะวันตกมันจะได้ของดี
คำเว่าคำจามึง
ไปทางไหนเลย
โทษครับ วรรณกวี ยุคนี้
เดือนหน้ากูก็ออกแล้วเนี่ย
เอ้า
เขาทำไมวะ
การเหตุงาน
อืม
การแทะคำเว่า
คำเว่า
ผมบอกเขาเหตุผลออกก็คือกูขี้เกียจทำ คนไข้ให้กูตรวจช่วยปะ
อยากให้มี
อยากให้มีกูหรือไม่อยากให้มีคนไข้
บ่อยากให้มีคนไข้ให้มึงตรวจ
ห่วงแท้ห่วงคนไข้
มึงจริงๆมึงไปทำงานโรงพยาบาลฉุกเฉิน ก็ได้
Extended supply bin here, and the extra compartment hasn't been touched.
เขาอาจจะแยกไม่ออกกับหมอ
Another variable for the lab rats.
อีกคน
หมอวันนี้ผมยาวนี่เหรอ
อืม เอ้า
Longbow DMR here.
เฮ้ย SSP วันนี้หมอไม่
นี่มีแก๊ส
ใส่ชุดกาวเหรอครับวันนี้
เอ้า ทำไมอยู่ๆแก๊สก็ดับอ่ะเขาตายเหรอ
Round 2.
แล้วตอบแล้วจะตอบคนไข้ว่าไงทีม
Next ring is far.
วันนี้ไม่ใช่ชุดเก้าเห รอ
Victory is further still.
สรุปผมไม่ใช่ชุดครับ
เขายิงกันอยู่ข้างหน้าเรา
Incoming replicator. What a marvel of science.
ไอ้ตี้ที่วางแก๊สไว้เหมือนมันจะ
ไอ้น้องพยาบาลคนที่มาใหม่นี่มาตามหมอมาสิ
เจ้าชูซะด้วย
หมอจะพาไป
เหมือนบักสองเลย
ราว หมอจะพาไปราว
เออเอาวะ
จบมมสมานี่เจ้าชู้ทุกคน
ไม่ได้เฟิร์สคนเดียว
เรียงเลยหมอกับเฟิร์สนี่คือที่หนึ่งคู่กัน
Not a variable for the lab rat.
เฮ้ ย
ไม่มีที่สองนะไม่มีที่สอง
ร้านเหล้าที
เออเอาว่าไปว่าไป
เออ แต่ให้ได้พูดบอกสู้
I have an extended sniper mag here.
นั้นคน นี้
Level 3.
รู้จักกันไปหมด
ตัวดีเลย
เอออย่าให้
ตัวเล่นแก๊ส
ว่าไปว่าไป
อ้วกใส่ถังน้ำเขาไปพี่ เขายิงกัน อยู่ตรงนี้
I have an extended sniper mag here. Level 3.
กับในถ้ำ ไปไหมครับ
ได้ครับ
ขวาร้ายซ้ายขวานี่ นี่
Spotted. Far.
นั่นแหละนั่นแหละไปไหม
มันล้มมีคนล้มไปแล้วไปเข้าไปเข้าไป ตามระยะประชิดตรงนี้
ตรงฝั่งข้างหน้านี้เหรอทีม
1 minute until the
ไอเดีย
มั
nearby ring closes.
นเหมือนมันเปิดวาร์ปมาชุบกันแถวนี้นะเราขึ้นหลังคายิงก็ได้
จะทำ ตายเอา
เฮ้ย
That kill signaled the end of that entire squad.
กูได้ assist แน่
ตัวนี้เหรอ
ยังในถ้ำมีอีก
นี่
บนเขามีบนเขามี
นะ
Fine. 5 left.
สแกน
เราขึ้นไหมขึ้นนี่ไหม
ยังไงวะ
นี่ทางนี้นี่ไปไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เจ็บ
พี่โอเติม พี่โอเติมก่อนได้
ขึ้นไปก่อนเลยขึ้นไปก่อนเลย
Shields.
มี
Close to the ring. 30 seconds left.
แต่น่าจะอยู่ไกลๆไม่มีบนหัวพี่เลยหมอ
อ๋อ
โอ้ย
เอาตู้ถอยถอยถอยนี่เด้อ
เอาไงอ่ะ
เจอกันในบ้าน
หัวดูสแกน
เฮ้ยขึ้นนี่ก็ได้นี่
ทันไหม
เสียงเสียงเสียง
นู่น ไอ้เหี้ยไม่โดนวะ
บ้านบ้าน ไม่มีคนมาคน
เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้าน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 เด้อ เข้าบ้านเด้อใครจะอยู่ก็อยู่
เอาแล้ว
Beware.
ขอเติมก่อน
Added a variable.
มันดันเราแน่เลย
ลงมาแล้ว
กลับไปอ้อมขวา กลับไปทางเดิมปะ
โดดลงมาแล้วมันโดดลงมาแล้ว
โดดบอลลูนวะล่ะ
ไปได้นะพี่
ชิว
Set. Data soon to follow.
เดี๋ยวเรากำลังอ้อมไป
บักตู้บักตู้มาแม่ โอ้ผมว่ามันตายแน่
ๆอยู่บนเนินเอาไปทางไหนดีหมอซ้ายหรือขวา
Heads up.
ตายไหมพี่
เออเพราะมันมาจากทางซ้ายอะ
ขวามันยังมีตัวอยู่
Nothing.
โอ้โห
เฮ้ยพี่เราแจมได้นะ
อยู่นู่นมันอยู่นู่น
airdrop ว่ะ
เอาไงเอาไง
โอ้แม่งมันยังยิงกันไม่เสร็จเลยวะ
มันยิง
น่าเข้าจังเลยน่าจะอ่อนแอสุดๆใช่ไหม
ไม่มันมีเหลือตี้ที่มายิงเราอ่ะรออยู่ไง
ที่มายิงเรามันดันลงไปแล้วพี่
อ้าวเหรอ
ใช่ เดี๋ยวผมไปจอบให้
ไปเลย
ทางซ้ายทางซ้ายเสียปืน
ไป support หน่อย5 ตี้แล้ว นี่เจ็บเจ็บเจ็บ ก่อนจะแตก โอ้เพื่อนเข้ามา
ตรงไหนตรงไหน
Round 3.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หน้าทางออกอะพี่
Follow the tunnel.
โอ้ไม่น่าเข้าแล้ววะ
มามาถอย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 มา
ยิง
เออไปเด้อสุ ใครจะอยู่ก็อยู่
อ่า
เขายังไม่เข้า portal พี่เขายังอยู่หลังหิน
ไปสิจ้า
อืม
ยิงดิ ที่60
ก่อแตกตัวหนึ่ง
10
ข้างในอย่างมันยิงเบาแท้สิ
<laughs>
มันต้องเอาต้องมีแดดเลยเดี๋ยว
โอ้
โดน 60 นะ
ข้างในเนี่ย
โดน60นะ
มันถอยไปตรงนั้น
เข้าเรามันน่าจะเติมของมันน่าจะเป็นรูทของ
เออใช่
ทำแก๊สไว้ก็ได้นะ
Deploying Hellstorm.
ทำไมเกาะเรายังไม่ม่วงวะ เอาเกาะม่วงลงมาให้ครับ พี่โดเหลือเท่าไหร่
200ฮะ
พี่โดเอาเลยนะผมเหลือ40
เฮ้ย
เฮ้ยขิงว่ะ
ดูถูกกันว่ะ
อะไรวะยังไม่เกาะม่วงเลย นี่
ผมยังไม่มาอยู่เลย
ฉันเห็น ฉันเห็น เงาทอง
เอา airdrop ตรงนี้ไหมล่ะ
ไป airdrop ไปละ มันจะอยู่ก็อยู่ เอา airdrop จากอยู่ข้างล่าง โอ้ เจ็บ
Optics here.
ทีม
Sniper.
วิ ยังโหด
Helmet here. Level 4.
เฮ้ยอันนี้มันซื้อน่าจะคุ้มสุด
อืม
แล้วเอาแล้วครับ
เราไปขึ้นฝั่งโน้นไหมพี่
ขึ้นทางไหนวะ
มันไม่ใช่จีอะดิ เป็นลองโบ
หาที่เล่นครับสี่ที่ เดี๋ยวทำไมเราอยู่กลางวงเฮ้ยเฮ้ย ทำไมเราแยกทางกัน
Already inside.
โยระวังนะฮะ
ดอกกำลังจะมาอีก ดอกกำลังจะมาอีกไปหาไอ้ดอกดีกว่า
เนี่ย
เนี่ยขึ้นนี่ปะ
วงน่าจะจบ airdrop นะ
เนี่ยขึ้นนี่
พี่รู้สึกว่าพี่กำลังจะโดนเฮ้ยมันยิงกันสองตี้ตรงแถวถ้ำ
เออมันใกล้หมดแล้วเนี่ย
ต้องหาอีกตี้หนึ่ง
เหลือสี่ที่ วงน่าจะจบ airdrop นะถ้าเป็นตามปกติ
พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่
บักตุบักตุ
เอาแม่งเลยป้าเอาแม่งเลยป้า
โอ้ย ออกดาวเลย เครื่องต่อ
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
มีสไนเหมือนกัน
ระวังมันหันกลับไปหาพี่ดูเท่านั้นแหละ มันไม่มาแล้วนะพี่มันหันไปหาพี่หรือเปล่า
บอกทางซ้ายนะมันกำลังขึ้นสะพาน
อ๋อมาอยู่ มันยังอยู่ตรงนั้นอยู่ตัวหนึ่ง
ไปหาไอ้ดอกปะ น่าจะปลอดภัยที่สุด
วงมันชอบจบ airdrop เกมนี้
แอร์โฮ
ใช่ถ้า airdrop ลงตรงไหนวงน่าจะเป็นอยู่ตรงกลาง airdrop
ยังไงวงเราแล้วนี่หาบ้านอยู่กันเถอะ
ไอ้สองตีนั้นมันยิงกันอยู่แถว
โอ้
อุโมงค์รถไฟ
เดี๋ยวมารอจุดสูงสุดแล้ว
จุดสูงสุดเลย มันวงวะเนี่ยตุ
วางแก๊ส แน่ใจ
มันโดดมันโดด
เฮ้ยอยู่ใน
Hostile over there.
นี่คือ
อืม
ต้องต่อสู้ยัง โอ้เกือบโดน เลือกบ้านเล่นกันเถอะ หรือเลือกหินเล่นกันเถอะ ฝั่งนู้นก็จะมา
มันอยู่บนภูบนภู
ฝั่งนู้นก็มีพี่เอ้าบักตุ
They spotted me.
โอ้เกาะแดงเฮ้ยไม่ใช่แล้วนี่เก่งไปแล้ว
ท่านนั้นก็ยิง
Placing a portal.
ดูบ้านดูด้วยอันตรายเลย นอก
โอ้พี่โดเกินไปครับ
Portal's ready.
เกือบตาย
ทีมลงมาวางแก๊สข้างล่างไว้ให้หน่อย
มีคนเล็งไว้ตลอดเลย
ไม่ไปไหนละ นี่คือที่ที่บินมาใหม่ที่อยู่บนเนิน
เออเก่งมาก
ที่เกือบเข้า
เกินไป แปลกๆเลย
ตัวระเบิดไปเนาะ
เนี่ยแล้วมุมนี้ คือยิงไม่ได้ เฮ้ยมันยิงกันข้างบน
แต่สี่ตี้เราเหลือสามกว่านะ หนึ่งเลย อยู่ก็ยิงบนเนินไป มันเดินช่างนะ
ไอ้พวกยิงเอลสตาร์เก่งๆเนี่ยมัน ยังไงวะมันต้องแต่งเต็มเหรอ
โปพี่
แม่ง
เออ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  เกือบตุย
เดี๋ยวเด้อ
All things die, even champions.
หยิบดู
เราจะ อยู่คนละชั้นใช่ไหม
Adding a gas trap.
ได้หมดฮะชั้นเดียวกันก็ได้ หลังหินนี้มีคน กับบนเนินตอนแรก
ไป ปึ๊บอื้อหือ
Getting some damage
ดูกันหมดเลย
We are
ทางขวามีทีม
Shields a recharge.
recharging shields.
ขวาไอ้บนเนินเรา
อ๋อ เอาแล้วสู้บนเนิน
บนภูเขาอะ
ดู เหลือ4 ปีเหมือนเดิม
มีใครมีเคเบิลไหมวะกลัวจัง เฮ้ยมีคนชิดรถมา
ทีมใกล้ละบ้านอีกหลังหนึ่งบ้านข้างๆเรา
ทำเลเราดีมากเลยอ่ะเราไม่ต้องไปไหนก็ได้
เราจะโดนระเบิดไหมวะ
น่าอาจจะโดนพี่
ดูแล้ว
วางแก๊สไว้ก็พอไว้มันได้อยู่วางแก๊สปิดหน้าต่างดีไหมทีม
Let's go this way.
ปิดตายเลยเหรอปิดตายเลยไหม
ให้ไม่ปิดหน้าต่างเอาไว้อย่างน้อยให้มันเฮ้ยมันวิ่งผ่านมาแล้ว เจอรถเจอรถ
อยู่ในรถอยู่ในรถ
Hostile.
Spotted a subject right here.
อยู่ในรถ ประตูรถให้ฉันหน่อยฉันจะโป้งมือหนึ่งนะ
ทำไมไอ้ตี้ไก่มันยังไม่มา
ไม่สิ
โอ้มันจริงแม่นเกิน
ไอ้ตี้ตรงหินน่ะแน่นตี้ในรถน่ะ
เออผมปิดตายให้
ระวัง
เปิดปิดไว้แล้วนั่นเอง
What variable?
ตี้ในบ้านนี่มันเล่นหลังคาทำไมไม่เห็นมันเลย
เย็นรถ สวย แดงๆเลย
มันเล่นรอบบ้านเราได้ถ้ามันไม่ยิงกัน
ไอ้ตี้นั้นก็ไม่ มา
We are inside the next ring.
รอโอเครอ
ถ้ามันมีให้ใช้ตลอดจังเลยวะ
ยังไม่หยิบสักทีวะ
เย็น ระวังตี้หลังนะ ตอนนี้กลัวตี้หลังเข้าอยู่
รู้แล้ว เข้ามาอันตีอย่างเดียวแล้ว
น่าจะเข้ายากอยู่
อย่างเดียว เป็นอันลิมิเต็ดก็
ลงอยู่กับเพื่อนดีไหม
ที่มันวิ่งอยู่ข้างนอก
ตุยหัวปัด
ถ้ามันเอาพี่ว่าหมอโดนลุมแน่
ยิง ผมมีแก๊สสองอัน
เพราะชั้นล่างมันเข้าไม่ได้
โอ้ยสบายแบบนี้
ระเบิดเข้าได้ไหมพี่ข้างล่าง
ระเบิดได้แต่ ก็ปั๊มเอา อย่าขาดเติมแก๊สกับมันเดินเข้ามามันสโลว์เราอาจจะปั๊มได้
45 seconds. Rings close.
มีสองตัวในรถนะ ในรถเลย เฮ้ย
<laughs> ว่าหมอโดนละ
โอ้แม่นแท้
Shields are recharging.
Just giving my shields a recharge.
30 seconds.
วงไหม
We're close.
วงอยู่ตรงบ้าน
อันตีระเบิดอย่างเดียวแล้วมัน
Recharging my shields.
Recharging my shields.
ฝั่งนี้ก็มี แกนวิ่งหาสแกนเห็นระเบิดเลย
เยี่ยมเก่งจัง
เฮ้ย มันนี่ไงทางนี้ทางนี้
Subject spotted here.
Recharging my shield.
หลังก้อนหิน เสียง
ไม่บวกแล้วไม่แม่นจัด
มันสี่ตี้เหมือนเดิมโอ้โห
ลองประตูนี้มันเข้าได้ เออตัดเลย
แม่นเกิน
จอดตรงไหนบอกผมว่า
เฮ้ยแก๊สหมด
แก๊สแตกว่ะ
เออค่อยค่อยค่อยเติมไว้ในบ้านนี่แหละ ข้างนอกมันโดนอันตีกันอยู่อะ ถ้าเห็นน็อกก็เยอะต้องออกไปบอก
สามแล้วสามแล้ว
จะรอวงได้อยู่
แล้วรอล้มสามแล้วรอล้ม
New kill leader.
ข้างบ้านเรายังมี
ข้างบ้านมัน หลังมัน
ตัวใหม่จะล้ม ล้มแล้วเหลือที่สุดท้ายพี่
จริงปะ
สองแล้วสองแล้ว
ต้องเข้าแล้วเฮ้ยจริงๆเล่นช้าก็ยังได้
ตั้งหลักตั้งหลัก
ตัวนี้เจ็บตัวหลังหินนั้นเจ็บลงโถมได้นะถ้าจะโถม
มันเยอะหลายตัวจัง
เหลือสองตัวมันล้มตัวหนึ่งพี่
โอเค
หรือไม่โถมก็ได้ ตัวนั้นก็แตก ผมยาหมด ตัวนั้นก็แตก
ก่อนเท้า
ตัวนั้นแตก ล้มแล้วเหลือตัวเดียว
ก็แตกตอนนี้ก็แตก
ระเบิดแตกตุ้ม
จิ้ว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  นี่โคตรโกงเลยปืนที่นี่
เอโควิด
จิ้ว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 
โอ้เล
เออเราเลือกทำเลดีนะ เล่นเกมดีว่ะกัปตันทีม
หนึ่งทีหนึ่งไม่ไหว